สวัสดีค่ะ มาพบกับสื่อการเรียนรู้รายวิชาการงานอาชีพ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยคุณครูพิสมัยนาคนายมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง หลักการดูแลเสื้อผ้าค่ะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนมาทราบความหมายก่อนนะคะว่า การดูแลเสื้อผ้าหมายถึงอะไรนะคะ หมายถึงการทำความสะอาดเสื้อผ้า การเก็บรักษาเสื้อผ้า โดยวิธีการขจัดรอยเปื้อน การซัก การตาก การพับหรือการแขวนในถุงเก็บเสื้อผ้าหรือในตู้นะคะ อันนี้เป็นเรื่องของการดูแลเสื้อผ้า ทีนี้เด็กๆมาดูก่อนนะคะว่าการดูแลเสื้อผ้าอย่างถูกวิธี และประณีตมีความสำคัญอย่างไร มีความสำคัญดังนี้ค่ะ 1นะคะ เสื้อผ้าสะอาดไม่มีคราบสกปรกหรือมีกลิ่นเหม็นจากเหงื่อใคร 2 ป้องกันไม่ให้เกิดโรคผิวหนังอันเนื่องมาจากเสื้อผ้าสกปรก อันที่ 3 ถนอมเสื้อผ้าให้ทนนาน อันที่ 4 ส่งเสริมบุคลิกภาพของผู้สวมใส่ให้ดูดี อันที่ 5 ผู้สวมใส่เกิดความมั่นใจและภาคภูมิใจ ข้อที่ 6 ปลูกฝังลักษณะนิสัยเป็นคนรักสะอาด เป็นคนมีระเบียบวินัย ประณีตและสวยงามนะคะ ต่อไปนักเรียนเรามาดูประเภทของเสื้อผ้าค่ะ ประเภทของเสื้อผ้ามีอยู่ด้วยกัน 3 ประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือเส้นใยจากธรรมชาติ ประเภทที่ 2 คือเส้นใยสังเคราะห์ ประเภทที่ 3 คือเส้นใยกึ่งสังเคราะห์ มาดูก่อนนะคะว่าเส้นใยจากธรรมชาติมีอะไรบ้างนะคะ เส้นใยจากธรรมชาตินี้คุณครูให้นักเรียนดูภาพนะคะ ทีนี้หมายถึงอะไร หมายถึงเส้นใยที่มีอยู่ในธรรมชาติ เช่น ผ้าฝ้าย ผ้าไหม ผ้าลินิน ผ้าขนสัตว์ เวลาสวมใส่จะสวมใส่สบายนะคะ ระบายอากาศได้ดี เวลาซักรีดต้องใช้ความประณีตเพราะว่ายับง่ายนะคะ มาดูข้อที่ 2 คือเส้นใยจากเส้นใยสังเคราะห์นะคะ เส้นใยสังเคราะห์เป็นเส้นใยที่มนุษย์สร้างขึ้นจากสารเคมีและผลิตเป็นผืนผ้า เส้นใยสังเคราะห์ดูแลรักษาง่าย เพราะไม่ยับยืดหยุ่นและคืนตัวได้ดี แต่ไม่ค่อยดูดซึมน้ำและไม่ระบายความร้อนค่ะ ต่อไปนะคะ อันที่ 3 คือเส้นใยกึ่งใยสังเคราะห์นะคะ เป็นเส้นใยที่ผสมระหว่างเส้นใยธรรมชาติและเส้นใยสังเคราะห์เข้าด้วยกัน เส้นใยจะหนานุ่ม ยืดหยุ่นดูดซับน้ำได้ดี แต่ไม่มีความเหนียว เส้นใยที่นิยมนำมาตัดเย็บได้แก่ เส้นใยเรยอนหรืออะซิเตตนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อเลยค่ะว่าหลักการดูแลเสื้อผ้ามีวิธีการดูแลอย่างไรนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือ เวลาสวมใส่ต้องใส่ด้วยความระมัดระวังนะคะไม่ให้เปื้อนหรือถูกของแหลมคมกรีดนะคะต่อไปข้อที่2ไม่ควรใส่ของหนักหรือของมีคมในกระเป๋าหรือในกระเป๋ากางเกงกระเป๋ากระโปรงนะคะเพราะจะทำให้กระเป๋าขาดได้ข้อที่3นะคะเสื้อผ้าสอดแล้วนะคะควรใส่ซ้ำไม่ ถ้าเราจะใส่ซ้ำนะคะควรแขวนไว้ในที่ที่ น่าจะแขวนเช่นใส่ไม้แขวนนะคะแต่ว่าเราไม่ควรแขวนในที่ที่เป็นตะปูหรือว่าของแหลมคมนะคะเพราะจะทำให้เสื้อผ้าของเราขาดได้ง่ายนะคะอันที่4สำรวจสัญลักษณ์บนป้ายก่อนว่าสัญลักษณ์ที่ติดมากับเสื้อผ้านั้นมีวิธีการดูแลรักษาอย่างไรคุณครูมี สัญลักษณ์ของวิธีการดูแลรักษาเสื้อผ้ามาให้นักเรียนดูนะคะอันนี้นักเรียนเคยเห็นสัญลักษณ์แบบนี้ไหมคะ เคยเห็นไหมคะนักเรียนบางคนบอกอาจจะเคยเห็นแต่ไม่รู้ความหมายวันนี้เราจะรู้แล้วค่ะว่าความหมายนะคะมันมีอะไรบ้างเรามาดูสัญลักษณ์ของการดูแลเสื้อผ้าก่อนนะคะ นักเรียนดูรูปแรกเลยรูปนี้ลักษณะจะคล้ายกับกะละมังใช่ไหมคะทีนี้นักเรียนทราบไหมว่ารูปนี้หมายถึงอะไรนะคะ หลายๆคนอาจจะรู้แต่หลายๆคนอาจจะไม่รู้วันนี้เฉลยเลยค่ะก็คือแยกซักในน้ำเย็นนะคะอันนี้รูปถ้าเป็นรูปกะละมังแบบนี้หมายความว่าซักด้วยน้ำเย็นได้นะคะแต่ถ้านักเรียนคะ อันที่2นี้รูปกะละมังเหมือนกันเลยแต่มีเครื่องหมายกากบาทปกติแล้วเครื่องหมายกากบาทมันแสดงถึงการห้ามนะคะเพราะฉะนั้นรูปนี้จึงหมายถึงนะห้ามซักถ้ามีรูปนี้เกิดขึ้นแสดงว่าห้ามซักนะคะต่อไปรูปที่3คือเป็นรูปกะละมังเหมือนกันเลยแล้วก็มีรูปมือทายถูกไหมคะว่ามันคืออะไร นะคะมันคือซักด้วยมือเท่านั้นนะคะห้ามซักเครื่องนะคะต่อไปมาดูอีกสัญลักษณ์ประเภทหนึ่งก็คือประเภทของวงกลมเห็นนะคะนักเรียนเห็นวงกลมไหมแล้วมีกากบาทด้วยสัญลักษณ์นี้หมายถึงอะไรนะคะหมายถึงห้ามซักแห้ง มาดูอันที่2เลยค่ะอันที่2เป็นสัญลักษณ์วงกลมค่ะแล้วก็มีตัว P อยู่ตรงกลางหมายถึงอะไร หมายถึงซักแห้งเท่านั้นนะคะต่อไปค่ะ วงกลมค่ะแล้วก็มีสี่เหลี่ยมอยู่ด้านนอกหมายถึงอะไรคะ หมายถึงปั่นแห้งได้นะคะปั่นแห้งได้ต่อไปค่ะ ลักษณะเหมือนกับอันที่3เลยใช่ไหมคะแต่อันนี้มีกากบาทขึ้นมาเพิ่มอีกแสดงว่าห้ามปั่นแห้งเก่งค่ะเก่งมากนะคะต่อไปค่ะมาดูสัญลักษณ์ต่อไปคือเป็นสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยม สัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมนี้หมายถึงอะไรเด็กๆตอบได้ไหมคะใช้สารฟอกขาวได้อันนี้คือใช้สารฟอกขาวได้สัญลักษณ์ต่อไปค่ะคือรูปสามเหลี่ยมแล้วมีกากบาทแบบนี้หมายถึง อะไรคะหมายถึงห้ามใช้สารฟอกขาวค่ะใช้ได้เลยนะคะตอบเก่งมากต่อไปค่ะสัญลักษณ์ที่เป็นสี่เหลี่ยมค่ะแล้วมีเครื่องหมายลบอยู่ตรงกลางแบบนี้หมายถึงอะไร ตอบได้ไหมคะ เฉลยค่ะ นั่นก็คือตากบนพื้นราบ ทีนี้เป็นเรื่องของการตากแล้วนะคะ สัญลักษณ์แบบนี้ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เป็นเรื่องของการตากแล้ว ถ้ามีเครื่องหมายลบอยู่ตรงกลางก็คือตากบนพื้นราบมาดูรูปต่อไป รูปนี้คล้ายๆซองจดหมายเลยค่ะ หมายถึงอะไรคะ หลายๆคนอาจจะเดาถูกนั่นก็คือเป็นเรื่องของแขวนตากบนราวถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูอันนี้ลักษณะคล้ายๆกับโบหรือลักษณะคล้ายๆของการบิด นั่นก็คือ มีเครื่องหมายกากบาทด้วย แสดงว่าห้ามบิดนะคะ เก่งมากเลย ต่อไปมาดูสัญลักษณ์ต่อไปค่ะ สัญลักษณ์นี้นะคะ รูปสัญลักษณ์ที่นักเรียนเห็นจะเป็นรูปคล้ายๆกับเตารีดนะคะ เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์ของการรีด เพราะฉะนั้นการรีดถ้ามี1จุดตรงกลางแบบนี้ก็คือรีดในอุณหภูมิต่ำนะคะ แต่ถ้าสมมติว่ามี2จุดแบบนี้ก็คือรีดในอุณหภูมิปานกลาง ต่อไปค่ะ รูปนี้มี3จุดแสดงว่าคือ รีดด้วยอุณหภูมิสูงนะคะ3อันเลยแตกต่างกันเลยนะคะ ถ้า1จุดก็คือรีดด้วยอุณหภูมิต่ำ2จุดปานกลาง3จุดก็คือรีดในอุณหภูมิสูง แต่ถ้ารูปเตารีดแล้วมีกากบาทแบบนี้หมายถึง ถูกต้องค่ะ ห้ามรีดนะคะเก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูข้อที่5นะคะ ข้อที่5เขาบอกว่าสำรวจชนิดของเส้นใยเพื่อให้เลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ และเครื่องมือในการดูแลรักษาให้เหมาะสมนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่6 หยิบสิ่งของออกจากกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกง ก่อนออกจากขจัดรอยเปื้อน เอ๊ะ คุณครูอ่านผิดหรือเปล่าเนี่ย หยิบของออกจากกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกง เราต้องหยิบออกก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะนำมาขจัดรอยเปื้อนค่ะ ต่อไปข้อที่7ค่ะ ขจัดรอยเปื้อนทันทีที่พบคราบสกปรกนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเราปล่อยทิ้งไว้ให้คราบสกปรกฝังแน่น ก็จะทำให้เราซักเสื้อผ้าได้ยากขึ้นนะคะ ต่อไปข้อที่8 ซ่อมแซมเสื้อผ้าที่ขาดชำรุด ก่อนที่เราจะซักทำความสะอาด เพราะบางครั้งเนี่ยรอยหรือว่าสิ่งที่มันขาดชำรุดนิดเดียวเอง แต่เมื่อเราเอาไปซักปั๊บเนี่ยมันอาจจะทำให้รอยขาดเนี่ยมีขนาดที่กว้างกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการซ่อมแซมก่อนที่เราจะนำไปซักนะคะ ต่อไปข้อที่9 แยกซักผ้าสี ผ้าขาว ผ้าสีตกออกจากกัน เพราะอะไร ถ้านักเรียนเอารวมกัน ผ้าของนักเรียนก็จะเป็นยังไงคะ อาจจะทำให้ผ้าสีตกใส่กันได้ ทำให้เราต้องเสียผ้าผืนนั้นไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องแยกผ้าขาวกับผ้าสีออกก่อนจากกัน ต่อไปข้อที่10ค่ะ ศึกษาวิธีการใช้งานวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการดูแลรักษาเสื้อผ้านะคะ อันนี้นะคะ นักเรียนจากการอ่านฉลากหรือข้อความบนบรรจุภัณฑ์ และคู่มือการแนะนำในการใช้งานแล้วปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะคะ อันนี้เป็นการศึกษาคู่มือหรือว่าศึกษาวิธีการใช้งานของวัสดุอุปกรณ์ก่อนนะคะ ต่อไปข้อที่ 11 สุดท้ายแล้วค่ะ เป็นการจัดเก็บเสื้อผ้าอย่างถูกวิธี โดยไม่ให้ยับหรือเสียรูปทรงนะคะ อันนี้เพราะว่าเวลานักเรียนหยิบใช้จะได้สะดวก แล้วก็ปราศจากฝุ่นและแมลงด้วยค่ะ อันนี้เป็น 11 ข้อนะคะของหลักการดูแลรักษาเสื้อผ้า ต่อไปเรามาทบทวนกันสักนิดนะคะว่าในการดูแลรักษาเสื้อผ้าเราจะต้องทำอย่างไรนะคะ อันที่1เลยทวนนะคะ 1 คือขณะสวมใส่ต้องใส่ด้วยความระมัดระวัง อันที่2ไม่ควรใส่ของหนักหรือของมีคมในกระเป๋า ข้อที่3เสื้อผ้าที่ถอดใส่แล้วนะคะ ถ้าเราจะใส่ซ้ำอีกควรใส่ไม้แขวนนะคะ ไม่ควรแขวนไว้ในที่ที่มีของมีคมนะคะ หรือว่าห้ามแขวนที่ตะปูเด็ดขาดเพราะจะทำให้เสื้อผ้าของเราขาดนะคะ ข้อที่ 4 สำรวจสัญลักษณ์ที่ติดมากับเสื้อผ้าก่อนที่เราจะนำไปซักนะคะ ข้อที่ 5 สำรวจชนิดของเส้นใยเพื่อให้เลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ให้เหมาะสม ข้อที่ 6 หยิบของที่อยู่ในกระเป๋าออกก่อนที่เราจะขจัดรอยเปื้อนนะคะ ข้อที่ 7 ขจัดรอยเปื้อนทันทีที่เราพบนะคะ ข้อที่ 8 ซ่อมแซมเสื้อผ้าที่ชำรุดก่อนนำไปซักนะคะ ข้อที่ 9 แยกผ้าขาวกับผ้าสีและก็ผ้าสีตกออกจากกันนะคะ ข้อที่ 10 ศึกษาวิธีการใช้งานวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือในการดูแลรักษาเสื้อผ้า และสุดท้ายค่ะก็คือข้อที่ 11 จัดเก็บเสื้อผ้าอย่างถูกวิธี โดยไม่ให้ยับหรือเสียรูปทรง ต่อไปค่ะ คุณครูมีใบงานนะคะ มาให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนใบงานนี้นะคะ นักเรียนต้องทำส่งคุณครูภายในวันศุกร์นี้นะคะ ใบงานนี้ง่ายมากค่ะ ให้นักเรียนสรุปความรู้นะคะ ที่เราเรียนกันประเด็นนี้ก็คือเรื่องของการดูแลเสื้อผ้า แล้วเขียนเป็นแผนที่ความคิด ระบายสีตกแต่งมาให้สวยงามค่ะทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนบอกว่าทำลงไปในไหนทำลงไปในกระดาษ A4 หรือทำลงไปในสมุดของเราก็ได้ทำเสร็จแล้วนักเรียนถ่ายรูป แล้วก็ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราพบกันคราวหน้านะคะ ในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ทำความสะอาดและเรื่องของการซักผ้า บ๊ายบายค่ะ
ถึงว่าบ๊ายบายจะให้